ที่ว่าเราทุกข์เนี่ย เราก็มีกฎมีเต็นท์ แต่สัตว์เดรัจฉานนะมันไม่มีบ้านนะ จะมีนกที่มันทำรัง หรือว่าสัตว์บางชนิดที่มันมีรูทำรูอยู่ หรือว่าอยู่ในน้ำมันไม่มีเสื้อผ้าใส่ ไม่มีผ้าห่มห่มไม่มีบ้านอยู่ ถามว่ามันทุกข์ขนาดนั้นมันบรรลุธรรมไหม มันก็ไม่บรรลุธรรม ชีวิตของคนบางคนนี่ก็ทุกข์นะ สารพัดร่างกายสังขารโรคภัยไข้เจ็บ ทำมาหากินลำบาก อาบเหงื่อโทรมกาย ทุกข์ทั้งกาย ที่ต้องแบกต้องหามต้องทำงานกรรมกรก่อสร้าง ทำไร่ทำสวน บางทีไม่ได้พักบางทีแบบเหนื่อยทั้งกลางวันกลางคืน บางคนทุกข์เพราะกิเลส ไปแสวงหาอะไรที่ไม่ถูกผิดศีลผิดธรรม ไปกินไปเล่นไปเที่ยว กายก็เหนื่อย จิตใจก็เดือดร้อน แต่ว่าก็หลงประมาทเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้ตนเองแบบ มีความสุขสนุกสนาน แต่ว่าสุดท้ายเราก็เดือดร้อนสุดท้ายเราก็ลำบาก สุดท้ายก็มีปัญหาทุกข์กว่าเดิม ฉะนั้นชีวิตเนี่ย ถ้าเราไม่พิจารณาทุกข์นะ เราก็จะอยู่กับความทุกข์อย่างนั้นตลอดไป ถ้าเราไม่สืบค้นหาเหตุแห่งทุกข์ และเห็นโทษ ในการที่จะละทุกข์เหล่านั้น เราก็จะทุกข์กับทุกข์นั้น ในวัฏสงสารนี้ไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีที่สุด แม้แต่พวกเราปฏิบัติเนี่ย ถ้าเรามาทุกข์แบบไม่พิจารณา ทุกข์แบบไม่หาเหตุ การเดินทางของเราก็จะเหนื่อยเปล่า ร้อนก็ร้อนหิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อย เราก็จะไม่ได้ประโยชน์จากความทุกข์ในการฝึก ในการปฏิบัติของพวกเรา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย การที่เราได้เรียนรู้ทุกข์ศึกษาทุกข์เนี่ยเราจึงต้องทำความรู้จัก ว่าทุกข์นี่มันเป็นโทษมันเป็นภัย แล้วเราก็ต้องสืบค้นว่าเหตุมันเกิดมาจากไหน ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าทุกข์นี้ มันมีทางออก มันสามารถแก้ปัญหาได้สามารถที่จะผ่านพ้นได้ แต่ขอให้เราอดทนก่อน และขอให้เราฝึกตน และขอให้เราแบบนำตนเข้าไปสู่การศึกษา